สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธภูมิ รินทะชัย และนักศึกษา125คณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์หมู่เรียนที่1ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำหมูทอดครับ วัตถุดิบสำหรับการทอดหมูนะครับก็จะมี หมู รากผักชี กระเทียม พริกไทย เกลือ รสดีไม่มีผมจะใช้เป็นรสดีของมาม่าครับ ต่อมาเราจะเริ่มทำการหมักหมูนะครับ อันดับแรกคือเอาหมูมาจากถุงนี้ครับ นี่ เราจะใส่ไปเยอะๆนะครับเพราะว่าเรากินได้หลายวัน วันเดียว เริ่มจากการใส่อะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราผมใส่เป็นพริกไทยครับ แล้วก็รากผักชีครับนิดหน่อย กระเทียม แล้วก็ต้องปอกใส่ด้วยนะครับไม่ใช่ใส่เลย นี่ แล้วก็อีกวัตถุดิบหนึ่งนะครับผมลืมเป็นนี่ ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ไปหมักในตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็สามารถนำทอดได้เลยครับ
หลังจากหมักแล้วเราจะมาเริ่มวิธีการทอดนะครับ เปิดกระทะเตรียมเตาให้พร้อมแล้วก็ใส่หมูลงไปครับ แบบนี้ ครับ แล้วแบบนี้ ใส่ลงไปให้หมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ส่วนผมจะใส่ให้หมดเลยนะครับ จะได้ง่ายและไม่ต้องยุ่งยาก อุ้ย ใส่ให้หมดเลยครับ แล้วก็รอพลิกตลอดครับห้ามให้ไหม้ครับทอดไม่เกิน5 นาทีหรือ1นาทีครับถ้าไฟแรง แล้วก็ทำการพลิกนะครับ จะได้สีแบบนี้เลยนะครับ หลังจากทอดเสร็จก็ปิดไฟแล้วก็นำหมูขึ้นจานได้เลยครับ นี่ อย่าลืมสะเด็ดน้ำมันออกด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วเราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับทอดหมูของเรา